เรานั้นเราต้องมาพิจารณาบางคนบอกว่าสมาธิดีแล้วไม่ต้องพิจารณากาย ไม่ต้อง โยมถ้าไม่รู้จักกายโยมจะหลุดจากกายได้อย่างไร การทำสมาธิ เราตั้งจิตกายในกายจิตในจิตมันอยู่ตรงไหน มันต้องเห็นมันต้องรู้ อ่ามันต้องเห็นมันต้องพิจารณา ถ้าเราไม่พิจารณาธาตุทั้งสี่ของเราถึงเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นมาแล้วความกังวลกระวายในนี่ตรงนี้แล้วแล้วจะละได้ยังไงมันจะหลุดได้ยังไงไม่หลุดนะบางครั้งสมาธิแน่วนะตอนที่ไอ้นี่ว่าเอ๊ะแก้ไม่ออกแล้วฉันจะไปตรงไหน นะทางนั้นนะในทางที่ดีเราพิจารณาพิจารณาก็มีหลายวิธีตั้งแต่อาการสามสิบสอง เราแยกแยะมันไปไปเรื่อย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 ไปอาการสามสิบสองว่ารูปกายของเรานี่ ถึงเวลามันก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องเน่าเน่าแล้วก็ต้องเปื่อยเปื่อยแล้วก็ลงดิน อ่า ตอนนี้ กระดูกของเราเป็นธาตุที่เข้มแข็งมาก เปื่อยยาก ไม่เปื่อยเงยเลยกระดูกไม่เปื่อยนะนะฮะไม่เปื่อยแต่ไม่เป็นไรกระดูกไม่เปื่อยก็ไม่ช่างมัน แต่ตอนนี้เราดูแต่กายของเราให้เกิดความเบื่อหน่ายให้ได้ บางคนนะพิจารณากายเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา โอ้เบื่อหน่ายมากเห็นใครก็เบื่อไปหมด เห็นใครก็ขยักขยงไปหมดไม่ใช่นะ ถ้าขยักขยงไปหมดก็จะไม่เป็นธรรมนะ เราต้องพิจารณาจนความขยักขยงหายไป นั่นตัวธรรมจะเกิดขึ้นธรรมนั้นมันมีความเมตตาธรรม ถ้าเราพิจารณาปฏิบัติให้เป็นธรรมแล้วหาความเมตตาธรรมในจิตไม่ได้ก็ไม่ใช่ธรรมอยู่ดีนั่นแหละ นะ เราต้องให้เกิดความเมตตาบางคนภาวนาแล้วโอ้โหทิฏฐิมานะสูงมากไม่ต้องว่า ใครพูดไม่ได้เขาหูไม่ได้ไม่รู้ภาวนาเพื่อละหรือภาวนาเพื่อโลภ ความจริงจริงๆนะ การที่เราจิตของเราถ้านักภาวนาแล้ว จิตนั้นจะมีความเมตตาความเมตตา ความให้อภัย ทั้งนั้นความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาทั้งหมดนี้มันจะเกิดกับผู้ปฏิบัติธรรมนะ นะ ทั้งนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจะได้เปรียบกับคนอื่นมากใครด่ามาก็จะโกรธไหมอย่าพึ่ง อ่าใครโมนี่ก็จะพึ่งนะและการพิจารณาของเราเพื่อถ้าเราพิจารณาเขาว่า กายคนนี้หน้าตาคนนี้โคตรพ่อคนนี้ เพื่อเราจะมาละให้ทันถ้าก็ด่าโคตรพ่อเราเราบอกเฮ้ยก็ไม่ใช่โคตรพ่อฉันก็โคตรพ่อเธอ แม่ฉันก็คือแม่เธอ คือแก้ปัญหาให้ทันเพื่อไม่ให้จิตของเราหลงทาง ทั้งนั้นการพิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาถ้าเรา มีสมาธิพักแล้วถอนขึ้นมาพิจารณา